ของ rare มาเสิร์ฟแล้วค่ะกับ BMW X หก xDrive สามสิบ ดี E เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ คันนี้เขาเป็นโฉมปี สิบเอ็ดจุดสิบสอง เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลค่ะคุณลูกค้า คันนี้เรียกได้ว่าเป็นของ rare เลยนะคะ ใช้งานมาแบบอย่างดีทนุถนอมเลยค่ะ แล้วเป็นรถศูนย์ BMW ด้วยนะคะ ออกศูนย์แท้ๆเลยค่ะ ราคาณตอนนั้นนะคะที่ลูกค้าเขาออกมาเนี่ยประมาณ หก กว่าๆถึง เจ็ด เอ็ม เลยค่ะ แต่วันนี้พี่สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วในราคาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และด้านหลังนะคะมาพร้อมกับความสูงค่ะ นี่เลยรูปทรงดีไซน์สปอร์ตนะคะ แล้วแบบสูงเท่าตัวหนูเลยนะคะ มีกล้องด้านหลังมาให้ด้วย แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะค่ะ และคันนี้เนี่ยเขายังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะ ใครที่สนใจคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ